สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลทรายมุยเน่ครับ ที่ประเทศเวียดนามนะฮะ วันนี้กับกิจกรรมของทาง Ford ครับ King of Tough นะฮะ จากที่เราได้นำเสนอไปว่าได้มีการคัดเลือกเอาลูกค้านะครับ แล้วก็ผู้ที่แข่งขันแบบKing of Tough Challenge เนี่ยมาขับรถกันที่นี่นะครับ ซึ่งเส้นทางนะครับไม่ได้ง่าย ๆ เลย เพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยจากทางอุบลราชธานีประเทศไทยนะฮะข้ามผ่านมาที่สปปลาว แล้วก็มาที่เวียดนามนะครับ ซึ่งเราใช้เวลาอยู่ในเวียดนามเนี่ยประมาณ 3-4 วันเลย แล้วก็จะขับไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ และที่นี่ก็คือไฮไลท์นะครับ นั่นก็คือทะเลทรายมุยเน่ที่หลายคนต้องมานั่นเองนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเราจะได้ขับFord Ranger Raptor ลุยกันในทะเลทรายมุยเน่กันเลยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ตั้งแต่วันแรกที่มานะครับ ได้ลุยในทุกเส้นทางเลย ไม่ว่าจะเป็น ทางหินนะครับ ทางโคลนฝุ่นดินทุกอย่างลองมาหมดแล้ว แต่วันนี้นะครับเป็นการขับบนเส้นทางทะเลทรายนะฮะรับรองว่าสนุกถึงใจแน่ๆ เดี๋ยวมาดูภาพบรรยากาศครับ
เนียนๆนะครับ เนียนๆไป เร็วกว่านี้ครับ
30
ประมาณ30ค่อยๆอยู่ที่30ขวาครับขวา เข้าร่องที่มีช่างภาพยืนอยู่ครับ
ฮะ
รอยร่องเนี่ยล้อเนี่ยครับ ขวาครับ โอเค ขวาครับเร็วไปครับเร็วไปครับ30 30 30เข้าร่องนี้ครับ เนียนๆอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ นี่ส่งนิดนึงขึ้นเนินแล้วส่งนิดนึง เข้าร่องนี้ครับ เดี๋ยวไปที่ท้ายรถคันขาวครับ เบาให้หัวจมนะ เบาให้หัวทิ่ม พอ เดี๋ยวลอยไปนะ30กว่าครับ ตามร่อง พอ ประมาณนี้ครับ30กว่านะครับประมาณนี้ได้ประมาณ ครับ ตรงครับ ตรงครับตามร่องไปขวาครับขวาครับแล้วก็ตรงตรง ตรงครับ ตรงครับตรงกลางครับ เบานิด ประมาณนี้ครับประมาณนี้ เลี้ยงซ้าย ซ้ายเลี้ยงซ้ายครับตรงนี้ส่งนิดนึงตรงนี้ส่งนิดนึงอย่าผ่อนนะอย่าผ่อนนะ อย่าผ่อนนะครับอย่าผ่อนอย่าผ่อน อย่าผ่อนอย่าผ่อน เบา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 ค่อยๆไป30ครับเนียนเนียน30ครับ ส่งนิดนึง ส่งช่วงขึ้นเนินช่วงขึ้นเนินส่งนิดนึง เบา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  โค้งนี้อย่าผ่อนนะอย่าผ่อนนะ อย่าผ่อนนะอย่าผ่อนนะเบาเบาเบา ไปครับ ไปครับไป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  อย่าไปหลงพวงมาลัยมันครับไป ผ่อนนิดหนึ่งผ่อนนิดหนึ่งแล้วหัวทิ่มแล้วผ่อนนิดหนึ่งอะไรนี้ครับ เวลาขาลงไม่ต้องเร็วครับ นี่แตะเหนียนขึ้นมานิดนึง เติมนิดนึงเติม เติมแตะเติมแล้วผ่อน เติมเติม ขวาขวานี้ขวาขวา เปลี่ยนลาย ลงนี้ลงนี้ลงนี้ แล้วตรงกลางทางเลยครับ ตรงนี้ ขวาซ้าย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 ส่ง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 อย่าผ่อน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  เบา แล้วช่วงลงเราก็เบา ส่งส่งครับ เบา เบา ส่งครับส่ง ส่งครับส่งครับอย่าผ่อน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 
อยู่ส่ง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 อยู่
ไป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 เบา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 ตอนลงเบา ตอนลงเบาเบา โอเคสวย ไปเนียนๆครับ ไปเนียนๆ ตรงครับ เนียนๆไปเนียนๆไปตรงนี้เนียนๆ ตรงนี้เนียนๆครับ เบาขวา ตรง ตรงตรงเบายก ไปเนียนๆครับ ตรงนี้เนียนๆตรงเลย ตรงเลย30 กว่าๆก่อน ตรง ตรงครับตรง เนียนๆ
30 กว่านะ
30 กว่าๆพอครับ30 กว่าๆพอ เร็วแล้วเดี๋ยวเรามันดึงพวงมาลัยละเอาไม่อยู่ ไปขวานะครับลายขวานี่นะลายขวานี่นะครับ ขวา
ขวา
ขวาครับอย่าเพิ่งส่งขวา ให้เลี้ยวก่อน ให้เลี้ยวแล้วส่ง ส่งส่ง ส่ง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 อย่าหยุดอย่าหยุด
ส่งอยู่
ซ้าย
โอเค
อันนี้ส่งเลยส่งขึ้นตรงแล้วลองนี้ลองนี้ลองนี้ตรง
ตรง
ขึ้นเลย หักซ้ายหักซ้าย
ซ้าย
ซ้ายไปซ้ายไปตรงนี้ สวยขวา สวยครับ
โอเค
เบาขาลงเบาเบาขาลงเบา ลากหัวทิ้งแล้วก็เบา ไปนู้นครับลองนู้น ขวาครับ ตรงไปหาคนกลางร่มครับ เอ้ยกลางร่มกลางร่มคนกลางร่ม
ตรงนะ
ตรงครับตรงที่รถคันขาวจอดอยู่ ตรงครับตรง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 นิดนึง เบาเลี้ยวซ้าย
ซ้ายนี้
ซ้ายแล้วเบาครับ
ซ้ายตามร่องนะ
ครับซ้ายแล้วเบาหัวทิ่มแล้วเบาหัวทิ่มก่อนให้หัวทิ่มก่อนให้หัวทิ่มก่อนพอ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 
เอาละครับจบเรียบร้อยฮะไปซัดมาเรียบร้อยในทะเลทรายมุยเน่ที่เวียดนามนี่นะครับคือเขาก็วาง track เอาไว้ให้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ง่ายนะเพราะว่าสำคัญเลยคือเราต้องฟัง instructor นะครับเพราะว่าเรื่องของเส้นทางอะไรต่างๆเนี่ยคือเราไม่ได้ซ้อมเลยแล้วลงไปลุยกันเลยนะครับก็พยายามดูลายจากรถคันหน้าที่วิ่งเอาไว้นะครับรวมถึงต้องฟัง instructor ตลอดเวลาว่าจุดไหนเติมคันเร่งเท่าไหร่ใช้ความเร็วขนาดไหนรวมถึงต้อง เวลาขึ้นเนินอะไรต่างๆเนี่ยต้องเติมอะไรยังไงหน้าลงเนินปล่อย เติมโค้งหรืออะไรยังไงโหต้องฟังเหมือนขับแรลลี่เลยแต่ว่าด้วยสมรรถนะของเขาเนี่ยแหละ Ford Ranger Raptor นะฮะเรา ใช้โหมดทรายนะครับ ใช้โหมดทรายแล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อ ก็ถือว่า โหเร้าใจอ่ะคือไม่เคยขับในลักษณะแบบนี้เลยไง ซึ่งบางจุดเนี่ยมันมองว่ามันเหมือนง่ายนะ มันดูเป็นทางแบบตรงๆทั่วๆไป หรือบางครั้งเนี่ยเป็นโค้ง ซึ่งในคลิปอ่ะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันที่ผมเหมือนจะหลุดออกไปนั่นจริงๆ เพราะว่าทรายเนี่ยมันดูดแล้วก็ตัวรถเนี่ยมันแถออกไปทางด้านซ้ายก็ต้องคืนพวงมาลัยกลับกันอยู่ ก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะ คือในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยเหมือนกับนานมากๆเลย แต่แน่นอนเรื่องของการขับแบบนี้มีอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากคือมีคันที่เป็นดีเซลกับเบนซินเนี่ยต่างกันนะ เวลาขับในเส้นทางแบบนี้คือรถที่ผมใช้เนี่ยเป็นตัวเบนซินนะครับ เพราะนั้นเรื่องรอบเครื่องอะไรเนี่ยมันจะมาได้ไวกว่า ส่วนของดีเซลเนี่ยมันแรงบิดมันสูงจริง บางครั้งเนี่ยการที่มีแรงบิดลงไปเยอะๆ มันกลายเป็นตะกุยพื้นทรายเนี่ยให้มันจมลึกลงไปอีกด้วยเหมือนกัน ซึ่งโหนี่เป็นประสบการณ์ที่ เร้าใจจริงๆ ในช่วงสั้นๆที่ขับเนี่ยเหมือนยาวนานเป็นชั่วโมงเลยแหละ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าด้วยโหมดการใช้งานต่างๆเนี่ยนะครับของ Ford Ranger Raptor เนี่ยที่นำมาใช้ในเส้นทางที่มีอยู่เนี่ยนะครับ ก็ถือว่า เอามาใช้งานได้แบบเต็มๆเลย ที่ผ่านไปเมื่อกี้คันเหลืองเป็นรถ buggy นะ Nissan Patrol โอ้โหคันนี้ก็ใช้งานกันสมบูรณ์สมบัติจริงๆ ก็เอาล่ะ มาลองกันให้เห็นกันนะครับ แล้วก็เก็บภาพมาฝากกันนะ อาจจะขลุกขลักกันไปบ้างนะครับ เพราะว่าต่อให้มีการสั่นแล้วอะ <laughs> แต่ว่ามันขยอกจริงๆนะฮะและนี่ก็คือทริปพิเศษพิเศษจาก Ford ประเทศไทยนะครับ Ford Ranger Raptor King of Tough นะครับ The Overland Journey นะครับที่ทะเลทรายมุยเน่ประเทศเวียดนามนะครับ สนุกแล้วก็เร้าใจมากๆ และที่สำคัญแฟนๆของ Ford Ranger นะฮะ โอ้โห คุณมีรถดีๆขับขนาดนี้เนี่ย ถึงเวลาแล้วครับ ที่คุณจะต้องออกมา Journey ออกมาสัมผัสประสบการณ์พิเศษพิเศษแบบนี้นะฮะ มาลองแล้วจะรู้ว่าแม่งเร้าใจจริงๆนะฮะแล้วเจอกันครั้งต่อไปนะครับ